เสริมด้วยว่าก็คือประเด็นก็คือการกัดกระดุมมันแลกกันทำสำนวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะคือหนึ่ง
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ
เชื่อไหมที่ ด้วยบริสุทธิ์ใจว่าตกน้ำจริงๆหรือสองมีการจงใจช่วยเหลือใคร
ท่านใดที่
หรือไม่
จะถามในประเด็นไหนก็ถาม
อันนี้อีกแบบนี้ได้ไหมคะ
เรื่องสัญญาณดีค่ะอ๋อ
เหตุเนี่ย เขาบอกว่า
เรื่องสัญญาณดี คุณมาดานี่มาเกือบไม่ทันใช่ไหม ก็คืออย่างนี้ค่ะ ก็สัปดาห์หน้านะคะ อย่างที่ออมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าอยากให้ทุกคนอ่ะใจเย็นๆรอดูสัปดาห์ก่อน รอดู ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ เป็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันมีเหตุและผลในตัวของมันเองอยู่แล้ว ออมเคยเกริ่นไปแล้วนะว่าความเงียบมันคือสิ่งที่น่ากลัวใช่ไหม อันนี้ไอ้คำว่าน่ากลัวน่ะคือฝ่ายตรงข้ามต้องกลัวเรานะ ไม่ใช่เราไปกลัวเขานะ <laughs> นั่นแหละออมก็อยากจะบอกให้ทุกคนอ่ะแบบ เห็นทุกคนท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยออมก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนว่า คืออย่างนี้ คือออมอยากให้ทุกคนอ่ะ สบายใจได้ เอางี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวเราดูสัปดาห์หน้านะ ก็ได้ข้อมูลมาว่าจะเหมือนมีสัญญาณที่ดีนะคะทุกคน สัปดาห์หน้านะ เหมือนได้ข้อมูลมานะคะ ว่าสัปดาห์หน้าอาจจะมีข่าวดีนะคะ แต่ก็ต้องรอลุ้นกัน แล้วเอาอย่างที่คุณหมอธวัชชัยบอกไปนะคะ ว่ามันมีกฐินหลายกอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ DSI ก็กฐินกองหนึ่งก็ ลุงอัจฉริยะในนามพรรคประชาชนก็อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ในสิ่งที่ ลุงอัจฉริยะไปยื่นที่ สภาก็อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมันก็มีหลายกองไงเดี๋ยว ต้องรอลุ้นว่าสัปดาห์หน้านี้จะเป็นกฐินกองไหนนะคะ แต่ออมเชื่อมั่นนะว่าพี่แตงโมอาจจะได้รับความยุติธรรม แต่คนอื่นคิดแบบไหนออมไม่รู้ แต่ออมเชื่อมั่น ว่าพี่แตงโมจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะ แต่อันนี้คือออมไม่ได้บอกให้ทุกคนเชื่อนะ อันนี้คือแล้วแต่ทุกคนว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เลย เพราะออมไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้เชื่อตามสิ่งที่ออมทำคิดได้นะคะ คือออมพูดได้แค่นี้จริงๆ จริงๆออมพูดได้แค่นี้จริงๆออมพูดมากกว่านี้ไม่ได้นะคะทุกคน ก็อันนี้ออมไม่แน่ใจค่ะออมไม่ขอตอบนะคะ แต่ว่ามีอาจจะมีข่าวดีค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ แต่จะเป็นกฐินกองไหนนั้นต้องรอติดตามดูนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ออมได้ยินมาน่ะ ค่อนข้างที่จะ คือออมมันต้อง พูดได้แค่นี้จริงๆออมพูดได้แค่นี้จริง เดี๋ยวให้ทุกคนต้องรอติดตามดีกว่าแต่สิ่งที่ออมได้ยินมาแล้วก็ อันนี้คือไม่ต้องเชื่อออมก็ได้นะ อันนี้คือทุกคนไม่ต้องเชื่อออมก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ออมได้ วิเคราะห์แล้วก็ได้ยินได้ข้อมูลมานะมันก็ นั่นแหละ อยากให้ทุกคนรอไปพร้อมกันแต่เชื่อว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวออมจะลงลึกไม่ได้นะออมไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ เพราะว่ามันมี กิกกี้กาก้านะคะคอยจับผิดออมอยู่ออมรู้มันจับผิดช่องออมอยู่ตอนเนี้ย ออมพูดมากไม่ได้ไง <laughs> เอาที่เราได้เนาะเข้าใจใช่ใช่ใช่คุณมานาแต่ออมบอกอย่างนึงว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ พี่แตงโมจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะ ออมเชื่ออย่างนี้นะ แต่ว่าออมจะให้ทุกคนต้องรอติดตามดูอะ แต่ออมได้ข้อมูลแบบนี้จริงๆแต่จริงๆออมได้ข้อมูลมาก็ประมาณก็ นั่นอยู่แต่ว่าออมพูดได้แค่นี้จริงๆค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาบอกมาให้ออมพูดได้แค่ว่าข่าวดีเฉยๆนะออมพูดมากกว่านี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องให้ทุกคนรอติดตามสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้า ว่าจะเป็นกฐินกองไหนเพราะว่ามีหลายกองอย่างที่คุณหมอธวัชชัยบอกนะ ทุกคนสบายใจได้ <laughs> หรือทุกคนไม่ต้องเชื่อออมก็ได้นะ จริง ให้ทุกคนหน่อยวิเคราะห์เองว่าสิ่งที่ออมพูดมันเป็นไปได้ไหม กับสิ่งที่คลิปที่ออมลงหรือออมคุยกับใครมั่งมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยให้ทุกคนต้องรอติดตามส่วนเรื่องของโรงแรมที่ออมลงคลิปไปเมื่อ เย็นที่ผ่านมานั้น ออมไม่สามารถตอบได้นะคะ ต้องบอกก่อนออมไม่สามารถตอบได้อันไหนสิ่งที่ออมตอบได้ออมก็จะบอกว่าได้แต่ถ้าอันไหนออมบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ ใช่ค่ะพี่มาดาคุณมาดา คือมันอีกแค่ไม่กี่วันไอ้แค่อาทิตย์เดียวเองอะเอ้ยไม่ถึงดิใช่ไหมวันนี้วันอะไร ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ น่าจะประมาณไม่ถึง7 วันอะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นวันไหนนะคะแต่ ที่แน่ๆคือสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าที่ได้ข้อมูลมา ถามว่าเชิงลึกไหมมันก็คือข้างหลังดีกว่าไอ้พายกระซิบดีกว่า <laughs> จะบอกไงดีวะ พายกระซิบบอกมา คือเขาบอกว่าโรงแรมไม่มีจริงเดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะคะว่า มันจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือไม่เกี่ยวเลย หรือจะเกี่ยวไปในทางที่ไหน ใครอาจจะไม่ใช่คนคนนั้นเกี่ยว หรืออาจจะเป็นคนคนนี้เกี่ยวแทนหรือเปล่าเนี่ยออมไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามดูนะคะ ในส่วนนี้ ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละ อาจจะไม่มีเกี่ยวเลยนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูนะ เพราะว่ามันมีคำนี้เข้ามาไงแต่ออมไม่แน่ใจอะออมก็เลยไม่อยากจะพูดนะคะ ไม่สามารถพูดได้ นั่นแหละ มันอาจจะไม่ใช่ที่เกิดในโรงแรมก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นสถานที่ที่ พาบุคคลสำคัญ ในคดีนี้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก็ได้ อย่างที่ออมเคยพูดอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ ตม.ก็ได้อะไรประมาณนี้มันก็เป็นไปได้หมดนะคะ ใช่ไหมอันนี้ออมไม่กล้า confirm จริงๆค่ะ จริงๆออมไม่ทราบจริงๆเลยออมไม่กล้า confirm เลยตอนเนี้ย แต่ออมอะอยากให้ทุกคนอะเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็เชื่อมั่นอะ ว่าเวรกรรมอาจจะตามเร็วๆนี้แหละ คือ อยากให้ทุกคนสบายใจได้นะคะ ออมพูดได้แค่นี้ อีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราก็ได้เห็นอะไรบางอย่างอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างนะทุกคน <laughs> ออมยังบอกอยู่เลยออมก็ นั่นแหละ ตื่นเต้นอยู่นะ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะทุกคน <laughs> ใช่ใช่ใช่ออมใช่ออม คุณมาดา อะไรอย่างที่ออมบอกคือความเงียบมันคือสิ่งที่น่ากลัวเสมอ แต่ไอ้ไม่ใช่ฝั่งนี้นะที่กลัวคือฝั่งตรงข้ามต้องกลัวเรา พี่มินสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เห็นไหมทุกคนใจชื้นขึ้นเยอะคือออมไม่ได้หลอกให้ทุกคนใจชื้นแบบคือหลอกไม่ใช่นะคือออมได้ข้อมูลมาแบบนี้จริงๆออมก็เลยสามารถพูดได้แค่นี้นะคะ